สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่ Hot Release นะคะ วันนี้มีแขกรับเชิญจากซีรีส์ที่เรียกได้ว่าดูแล้วเนี่ยคุณจะเข้าใจหลาย ๆ อย่างนะคะในมุมมองของผู้ป่วยที่มีอาการทางจิตนะคะปูเป้กำลังพูดถึง Happiness the Series นั่นเองค่ะ ซึ่งก็มีเรื่องราวความรักความสุขเข้าใจและโอกาสนะคะ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจาก 3 นักแสดงของซีรีส์เรื่องนี้นะคะ นั่นก็คือน้องไอซ์น้องคชา และน้องเนสนั่นเอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นทายาท True AF นะคะต่างซีซั่นกันมาแต่ก็มาแสดงในซีรีส์เรื่องนี้นะคะ
ค่ะ
ที่มาของซีรีส์เรื่องนี้คือทราบว่าเป็นการจัดทำนะคะ โดยมูลนิธิของโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานั่นเอง ทำไม ทาง True เนี่ยถึงได้มีการร่วมมือกับทางมูลนิธิของโรงพยาบาลนะคะ
คือจริงๆแล้วโปรเจกต์ละครสั้นของทางมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาเนี่ยทำมาเป็นประจำอยู่แล้วทุกปีค่ะกับละครสั้นที่ส่งเสริม
ค่ะ ค่ะ
แบบเกี่ยวกับเรื่องของอาการป่วยทางจิตนี้นะคะแต่ว่าปีนี้เนี่ยทาง
ค่ะ
True เราก็เหมือนเข้ามาทำให้เป็นโปรเจกต์ใหญ่ขึ้นได้ทำเป็นซีรีส์มีความยาวที่มากขึ้นปกติก็จะเป็นละครสั้นความยาว5นาทีแต่ตอนนี้ก็มาเป็นชั่วโมงนึงแล้วก็มี2ตอนด้วยค่ะ
อื ม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะนะคะซึ่งวันนี้ก็เป็นตอนที่มีชื่อว่าโอกาสใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
คะ ซึ่งได้ข่าวว่าน้องไอซ์เนี่ยก็ร่วมเขียนบทด้วย
ค่ะ
ไหนลองเล่าให้ฟังที่มาที่ไปหน่อยเร็ว
ค่ะก็อาจจะเป็นคนเขียนโครงเรื่องเรื่องนี้ค่ะเป็นคนเขียนบท
ค่ะ
โครงเรื่องทั้งหมดนะคะก็คือ เหมือนเราได้รับโอกาสจากทางผู้ใหญ่ที่เขาบอกว่าโอเคเราลองมาเขียนเรื่องนี้ดูไหม
ค่ะ อืม
แล้วก็ให้โจทย์มาว่าเป็นชื่อตอนว่าโอกาส
ค่ะ
ให้เราลองไปคิดมาว่า ควรจะเกี่ยวกับโรคทางจิตที่เป็นโรคชื่อโรคอะไรดี
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เนื้อเรื่องเป็นยังไงดีก็ใช้เวลาเป็นปีเหมือนกันค่ะในการเขียนเรื่อ้งนี้ค่ะ
โอ
อืม
นะคะก็เดี๋ยวให้คชาเล่าให้ฟังว่าตอนโอกาสเนี่ยมันเกี่ยวกับอาการทางจิตชื่ออะไร ศัพท์เทคนิคมากเลยเนาะบอกว่าอะไรนะ HPD
HPD ค่ะ
SPD ครับ
ค่ะ
Histrionic Personality Disorder ค่ะ
คืออาการมันเป็นยังไงคือคนที่ต้องเรียกร้องความสนใจให้ตัวเองอยาก popular เหรอคะหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะอย่างนั้นก็ว่าได้ค่ะก็คืออยากมีจุดยืนที่ให้คนสนใจค่ะก็คือ
เหรอ ค่ะ ค่ะ
ก็ขาดความรักความอบอุ่นประมาณนั้นค่ะพี่ปูเป้ใช่คือทำทุกอย่างให้ตัวเองเป็นจุดเด่น
อ๋อ ค่ะ เหรอเราก็ไม่รู้เลยว่า
ใช่ให้เด่นให้ดังอย่างนี้
นี่คือเป็นอาการทางจิตชนิดหนึ่ง
ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วพื้นฐานของคนที่เป็นโรคนี้ค่ะเขา
ใช่ อืม
ค่ะ
จริงๆจริงๆโรคที่คล้ายๆโรคนี้จะมีอีกโรคหนึ่งก็คือ NPD
ค่ะ
แต่ว่า HPD เนี่ยจะต่างตรงที่เขาไม่ได้ต้องการอยากเด่นอยากดังอย่างเดียวคือเขา
ค่ะ
พื้นฐานมาจากต้องการความรัก
อืม
มากๆก็เลยเหมือนอย่างอื่นก็เลยพ่วงเข้ามาอะไรอย่าง
ค่ะ
อืม
เงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะนั้นในเรื่องนี้เนี่ยตัวของเนสอะรับบทเป็นใครคะ
รับบทเป็นมิวค่ะ
ค่ะ
ก็รับบทเป็นผู้ที่มีอาการ
ใช่ค่ะ
ของโรคนี้ใช่ค่ะ
SPD
SPD ค่ะอืม
อืม แล้วมิวในเรื่องนี้คือเป็นตัวละครแบบไหน
ก็เป็นคนที่ต้องการความรักความสนใจค่ะเริ่มต้นก็คือเราอยากจะเป็นที่สนใจเริ่มไปตีสนิทกับคนที่เป็น popular
อืม
อืม
ของมหาลัยบ้างเงี้ยค่ะใช่พอคนนั้นเริ่มไม่ได้ให้เราดังแล้วก็หาอีกคนใหม่
ค่ะ อ่ะ อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ืม
ก็จะเป็นอย่างนั้นแล้วก็ถ้าไม่ได้รับความสนใจก็จะมีอาการที่มันจะเพิ่มขึ้นก็จะมีอาการไล่ระดับเนาะของโรคนี้มีอาการ
ค่ะ
ค่ะ
ชักบ้าง
อ๋อ
เนี่ยค่ะใช่
อืม
โอ้โห
ก็เป็น step step ไปเลยค่ะ
โอ้โหละเอียดอ่อนมากนะคะ
มากเลย
ค่ะ
แล้วคชาในเรื่อง
ค่ะเพราะ
ครับ
เป็นใครคะ
รับบทเป็นพัดครับพัดก็จะเป็นนักศึกษาปี
ค่ะ
4ครับที่เป็นมนุษย์ที่เล่นดนตรีแล้วก็
อืม
popular อยู่แล้ว
อ๋อ
แล้วก็เป็นเหมือนเป็นอีกหนึ่งตัวการที่ทำให้อาการของมิวเนี่ยกำเริบขึ้นมาหนักกว่าเดิมครับ
อืม
อืม
แต่กำเริบยังไงต้องไปดู
นั่นน่ะสิคะอ่ะส่วนไอซ์นอกจากเขียนบท
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วรับบทเป็น
ไอก็รับบทเป็นลินค่ะลินก็จะเป็นตัวเพื่อนของมิวค่ะ
ค่ะ อืม
ซึ่งเราเนี่ยก็จะเป็นบุคลิก ธรรมดาเลยเป็นผู้หญิงแบบห้าวๆแมนๆปกติรักเพื่อนมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนพูดอะไรเราก็เชื่อ
ค่ะ ค่ะ อืม
เพื่อนแบบว่าเพื่อนบอกอย่างบอกซ้ายเราไปซ้ายบอกขวาเราไปขวารักเพื่อนมาก
ใช
ค่ะ
แต่สุด่ท้ายแล้วก็จะมีเหตุการณ์บางอย่างที่เหมือนเราก็ไปกระตุ้นเขาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ใช่
ถ้าสมมุติว่าเป็นหนักๆเนี่ยมันถึงขั้นรุนแรงขนาดไหน
จริงๆแล้วก็ถ้าเป็นหนักๆจริงๆก็จะเป็นอาการชักค่ะอ่ะ
ขนาดชักเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะชักเกร็งอะไรเงี้ยค่ะ
โอ
อื้
เพราะว่าบางที
มหายใจถี่ๆอย่างเงี้ย
คนที่แบบว่าเหมือนเขาอึดอัดอัดอั้นมากๆก็จะมีอาการเกร็งขึ้นมาก่อนแล้วก็เริ่มจากหายใจไม่ทันชักขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้พอตอนแรกตอนเด็กๆเคยอยู่ที่โรงเรียนแล้วแบบเพื่อนคนหนึ่งถูกคุณครูไปตีตีปุ๊บชักแบบชักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม ค่ะ อ๋
อืม
เอ๊ะคล้ายๆฟังแล้วอาจจะใกล้เคียงกันนะเป็นไปได้เนาะ
อ
ค่ะ
เอาล่ะในเรื่องนี้เนี่ยคือมันมีความซับซ้อนในเรื่องของอาการหรืออะไรต่างๆก็ คือการสร้างเนี่ยอยากจะสื่อสารให้ผู้ชมเนี่ยได้เข้าใจสมมุติว่าถ้าเขาได้แวดล้อมคลุกคลีกับคนที่มีอาการอย่างนี้เขาจะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ได้ปฏิบัติตัวถูกใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็เหมือนว่าควรจะให้โอกาสเขาด้วยค่ะไม่ใช่ว่าเหมือนตัดปัญหา
อืม อืม
แบบว่าอาจจะแบบเฮ้ยไม่อยากเข้าใกล้หรือว่าทิ้งเขาไปเลยจริงๆแล้วเราควรจะเข้าใจเขาแล้วก็ค่อยๆพูดคุยกับเขามากกว่าแล้วก็เข้าหาทางครอบครัวเพราะว่าบางทีอาจจะ
ค่ะ
ครอบครัวอาจจะไม่ทราบอย่างเงี้ยนะคะใช่
อืมค่ะ
ค่ะ
เพื่อนอาจจะรู้ดีแต่ว่าก็ต้องค่อยๆพูดค่ะไม่ควรปล่อยไปค่ะ
อืมนะคะก็คือในซีรีส์นี้ก็จะมีเหมือนวิธีการที่จะ
อืม
ช่วยเป็นคำตอบให้กับผู้ที่ดู ถ้าเกิดเขามีอาการด้วยหรือเปล่าว่าควรที่จะไปปรึกษาหรืออะไรยังไง
ใช่ค่ะ
ค่ะใช่อ่
ใช
ค่ะ
ย่างคุณหมอเองก็จะบอกว่าโรคนี้เนี่ยจริงๆแล้วไม่จำเป็นจะต้องรักษาด้วยคุณหมอเลยค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าพื้นฐานจากการเกิดอาการก็จะมาจากความรักจากคนรอบข้างอยู่แล้วดังนั้นก็จะหายได้ด้วยความรักจากคนรอบข้างเหมือนกันค่ะ
ค่ะ อืมนะคะโอ้โหละเอียดอ่อนน่าสนใจมากเลย ทีนี้มีคำถามเพิ่มเติมว่าข้างๆดิฉัน เห็นหมีไหมคะ ตุ๊กตาหมีน้อย อันนี้คือได้ข่าวมาว่าถ้าคุณได้รับชมซีรีส์เรื่องนี้
ค่ะ
ครับ
มีสิทธิ์ได้ลุ้นรางวัลด้วย
ใช
ใช่ค่ะก็
่
ยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
จะเป็น ก็ท้ายซีรีส์ค่ะก็จะมีคำถามเกี่ยวกับซีรีส์คือถ้าติดตามดู
ค่ะ อืม
ก็จะสามารถตอบคำถามได้นั่นแหละค่ะแล้วก็ของรางวัลก็จะเป็นหมีคุณหมอซึ่งในเรื่องมีพี่เต๋าเศรษฐพงศ์มาเล่นเป็นคุณหมอด้วยค่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะ อ๋อเป็น
ใช่พี่เต๋ามาเล่นด้วยค่ะ
ค่ะ
อืม
จริงๆแล้วก็คือมีน้องๆหลายคนเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
นะคะที่มา
นอกจากพี่เต๋าก็จะมีเมย์
ค่ะ
F12 ค่ะด้วยค่ะ
อืม แล้วก็มีพี่แชมป์เนาะอืม
ค่ะ
คือเยอะแยะกันเลยทีนี้ไหนลองบอกซิว่าการรับชมเนี่ยสามารถรับชมได้ทางช่องไหนเวลาอะไรคะ
ใช่ค่ะ
ก็ทางช่อง True for You ครับผมวันที่
ค่ะ
24 แล้วก็ 25 ธันวาคมที่จะถึงนี้ครับ
โอ้คริสต์มาสพอดี
เวลาบ่าย 2 โมงถึงบ่าย 3 โมงครับผม
ค่ะนะคะ ก็อย่าลืมติดตามแล้วกันสำหรับใครที่สนใจนะคะว่าเอ๊ะอาการนี้เป็นอย่างไร แล้วก็เราจะรู้ได้ยังไงว่าคนที่เรารู้จักหรือตัวเราเองเรามีอาการนี้หรือไม่นะคะ
ค่ะ
ก็ต้อง ดูแล้วก็ศึกษากัน HPD นะคะ Histrionic Personality Disorder นั่นเองก็ รู้แล้วก็ไม่อาจจะไม่ต้องหาหมอคือแค่มอบความรักให้แก่กันและกันสังคมจะได้ดีขึ้นนะคะก็วันนี้ขอบคุณน้องๆทั้ง
ค่ะ
3 คนมากๆเลยนะคะที่มา
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
พูดคุยกับเรานะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามค่ะ
ะ
Happiness the Series นะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นซีรีส์น้ำดีเลยนะคะ เพราะว่าดูแล้วก็จะได้สะท้อนถึงมุมมองปัญหาของผู้ป่วยทางจิตนั่นเองนะคะ ซึ่งในสังคมไทยของเราเนี่ยตอนนี้ก็อาจจะมีการเปิดกว้างแต่ยังไม่มากนะคะ ในเรื่องของการไปพบกับจิตแพทย์จริง ๆ การไปหาจิตแพทย์ไม่ใช่เรื่องที่น่าอายเลย
อืม
ถูกไหมคะดีกว่าว่าเครียดซึมเศร้าหรือว่าไปทำร้ายตัวเองทำร้ายผู้อื่นนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนแล้วก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ไว้ในอ้อมใจของทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ
ฉันกับแพรรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วอะ แพรเป็นดาวเด่นของโรงเรียน ทำอะไรก็มีแต่คนชอบอะ